นักปั้นมือทองอันดับหนึ่งของประเทศไทยไม่มีใครไม่รู้จักพี่เอ ศุภชัย ผู้จัดการซุปเปอร์สตาร์อย่างพี่อ้ำพัชราภา เปิดเรื่องราวสุดลับเฉพาะใครกันนะคือนางเอกที่พี่เอทุ่มทุนพาไปทุบหน้าที่เกาหลีเป็นล้าน แต่สุดท้ายชิ่งหนีไปเฉย Khaosod Recap สรุปจบใน สาม นาทีจะเล่าให้ฟังค่ะพี่เอไปออกรายการแฉเปิดใจเล่าเรื่องราวชีวิตของตัวเองในฐานะนักปั้นมือทอง โดยได้บอกที่มาที่ไปของการเข้ามาเป็นผู้จัดการของซุปเปอร์สตาร์อย่างพี่อ้ำพัชราภาด้วยว่าอ้ำตอนนั้นเป็นรุ่นน้องที่ม.รังสิตค่ะ พี่อ้ำตอนนั้นนะคะเข้าวงการแล้ว และเห็นว่าพี่เอเนี่ยเพิ่งเรียนจบแล้วก็ว่างงาน จึงชวนมาเป็นผู้จัดการค่ะ ให้เงินเดือนเดือนละ แปดพัน บาท ซึ่งพี่อ้ำนะคะก็ได้ให้ไอเดียพี่เอว่าให้ปั้นดาราคนอื่นด้วย ก็เลยเป็นที่มาของนักปั้นมือทองนั่นเองค่ะอย่างณเดชน์คูกิมิยะพระเอกในสังกัดของพี่เอ ตอนนั้นพี่เอบอกว่าเห็นรูปครั้งแรกตอนณเดชน์อยู่มสามค่ะ เห็นรูปแค่ด้านข้างนะคะ แล้วก็เห็นตอน สิบโมง ซื้อตั๋วบินไปที่ขอนแก่นตอนเที่ยงเลย ปีนรั้วโรงเรียนไปหาณเดชน์จนยามต้องมาจับค่ะ พอดีบ้านณเดชน์นะคะ อยู่ซอยบ้านเดียวกับบ้านของพี่เวียค่ะ ก็เลยให้คุณแม่พี่เวียนะคะ ช่วยพาไปหาบ้านณเดชน์แล้วก็ไปหาแม่แก้วค่ะอย่างพี่เวียนะคะ พี่เอบอกว่าเหนื่อยมากกว่าจะเอามาเป็นดารา เขาไม่ได้อยากเป็นดารา เขาอยากเป็นวิศวะ ตอนนั้นคุณแดงชอบพี่เวียมาก เรียกมาดูตัวก็ไม่มา แม่ต้องช่วยพาเวียมา ส่วนเรานะคะ ก็เอาช่างหน้าช่างผมไปดักที่สนามบิน แล้วก็ลากพี่เวียไปเลยค่ะพี่เอบอกว่าการปั้นดาราไม่ใช่เรื่องง่ายๆค่ะ ต้องใช้เงินมากจริงๆ ในการ modify หน้าใหม่นะคะ หมดมากสุดก็ ห้า ล้าน เจ็ด ล้านก็มีค่ะ บางคนนะคะต้องทำจมูก ห้า รอบ สิบ รอบ เรียกได้ว่าแก้จนกว่าจะเป๊ะ แบบไม่มีที่ติจริงๆ กว่าจะได้เฉิดฉายบนหน้าจอค่ะแต่ไม่ใช่ว่าพอลงทุนทำหน้าให้แล้วทุกคนจะอยู่กับเราตลอดไปนะคะ มดดำคชาภาพิธีกรช่วยแฉ บอกว่าลงทุนให้ขนาดนี้ วันดีคืนดีก็มีดาราสาวคนนึงค่ะ ที่พี่เอทุ่มเงินเป็นล้าน พาไปทุบหน้าที่เกาหลี ทำหน้าเสร็จแล้วนะคะ ต้องรอให้หน้าเข้าที่ หก เดือน พอครบ หก เดือนดาราสาวก็ไปเลยค่ะ พี่เอถึงกับนอนเครียดจนต้องถามว่าตอนนั้นเป็นอะไร พี่เอบอกว่ายังไม่ทันถอนทุนคืนเลยก็ไปแล้วพี่เอบอกว่าเหตุผลของเราไม่เหมือนกัน อยู่กับเราแล้ว mindset อาจจะไม่ตรงกัน ที่อื่นอาจจะตรงกันมากกว่า เราก็เข้าใจ เราก็ยอม เราก็มีเงินแล้ว เขาอาจจะลำบาก ไม่งั้นเขาก็จะไม่ดิ้นรนค่ะ ถ้าหากปรับ mindset ตัวเองได้นะคะ ทุกอย่างก็ไม่มีปัญหาค่ะ พิธีกรถามว่าหลังจากนี้ไม่อยากปั้นดาราแล้วหรอ พี่เอบอกว่ามันเหนื่อยแล้ว พี่เออยู่ตรงนี้มา ยี่สิบห้า ปีเต็มๆ เหมือนสภาวะจิตใจของเราบางทีมันไม่ทนต่อความเจ็บปวดได้ในบางเรื่อง เราอยากมีความสุขแล้ว อยากใช้เงินที่เราหามา อยากทำประโยชน์ให้สังคม ใครที่ลำบากมาก็เดินมาบอกเลยว่ามีปัญหาอะไรในวงการบันเทิง เราช่วยได้เราก็จะช่วยค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวพี่เอ ตำนานนักปั้นมือทองเบอร์หนึ่งของไทย Khaosod Recap สรุปจบใน สาม นาทีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดได้ทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะ และตอนนี้แฟนๆสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วค่ะ